โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็
ก็
วันนี้เราก็มาเล่นในเซิร์ฟอะไรกันนะ
ในเซิร์ฟ Family นะครับ Family
My Family นะฮะ เป็นเซิร์
นะครับ
ฟเกมนั่นแหละนะฮะ ไม่มีอะไรมาก
เป็นเซิร์ฟเกมฮะ
เฮ้ย เซิร์ฟเกม
อ๋อเซิร์ฟเกมนะเกม Minecraft ใช่ไหมครับผม
วันนี้จะ ใช่ วันนี้เนี่ยมันเป็น เกิดจะเป็นเกมของเซิร์ฟMy Family นะครับ เป็น Hunger Game นะฮะ ใช่ไหม
Hunger Game ครับ โอ้โห สุดยอดครับเกมนี้รอคอยมานาน
ใช่ แล้วก็ อะไรวันนี้ฮะ เป็นวันแรกอ้าว
โอ้คนเยอะครับ คนเยอะ คนเยอะเกิน
อ๋อไม่ใช่วันนี้ก็เป็นวันแรกนะ ที่เราเป็นนานและไม่ได้ถ่ายกับเม่นนานแล้วฮะ MN Gaming File นะ นานมากเลยนะครับ
ครับ
นะก็วันนี้เดี๋ยวว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะฮะ
โอ้ โอ้ยทำไมพูดอย่างนั้น
<laughs> โอเค
ร่วมทุกข์ร่วมสุขเลย
เอ้ย เอ้า มันคืออะไรอะ ทำไมอยู่ในหลุมอะ
อยู่ในหลุมเซิร์ฟแหลกครับคนเยอะเกินครับ
เอ้ามันอยู่ในหลุมเดียวกันหมดเลยอะ What did the fox say เม่นอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่ในเหมือนเป็นห้องนะห้องอะไรไม่รู้นะครับผม
อ้าวแล้วทำไมพี่โดนดึงมาอยู่ในหลุมวะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ ไปไหนอะผมไม่เห็นอะเออ
อ๋
เห็นผมอยู่
อ คือตอนนี้คนจำกัดอยู่ที่16 คนนะครับ ในการเล่นอะไรนะ
Hunger Game เหรอ
Hunger Game ใช่ แล้ว Hunger Game เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็น เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำจาก plugin นะ ที่ผมดูเนี่ย คือเขา TP มาเนี่ย แปลว่าเขายังไม่ได้ทำระบบนะฮะ มันเป็นกิจกรรมอยู่ในตอนนี้นะครับ มันยังไม่เป็นเกมให้คนเล่นนะครับ ก็อีกไม่นาน
นี่ไงผมมาแล้ว
ฮะ
ในหลุมเจอแล้วนี่ข้างๆเลย
โอเค
ข้างนี้ข้างนี้ข้างขวาข้างขวา
วิวยูยูมูมู
มูมู ไอ้
<laughs> นะฮะ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็คงจะซื้อ
มูมู
skin นะฮะ
แน่นอนนะครับตอนนี้ก็ใช้สตีฟไปก่อน
ประมาณนั้น แล้วมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเค ตอนนี้เรารอเวลานะฮะ พี่ไว้ What does the fox say?
บ็อกซ์
What
บ็อกซ์
ว่าไงครับ ฮะ ก็เซิร์ฟนี้นะฮะ โปรโมทให้หน่อยแล้วกันนะครับ เป็น IP อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้ไปใน description แล้วกันนะฮะ
พี่ไม่ดูด้วยนะ
เข้ามาเล่นกันได้ครับ กิจกรรมน่าสนใจมากนะฮะ กิจกรรมก็คือผมจะทำเป็นรายการ DBB เนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็จะ cast เฉพาะกิจกรรมของเซิร์ฟเขานะ ประมาณเนี้ยนะฮะ
ครับผม โอเคนะครับก็รอเวลากันนะครับโอ้แอดมินเนี่ยเมื่อไหร่จะมา
โหดจังวะ แม่นยังไม่เริ่มเกมมองเขาบอกว่าจะฆ่าพี่แล้วอะ
ผมไม่เกี่ยวนะ
เอ้ยจังหวะนี้นะฮะโอ้โห เดินเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ
<laughs>
โยกโยก
ก็ กิจกรรมนี้นะครับก็ของตกนะครับผมนะ ถ้าใครจะมาเล่นยังไงก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนนะครับผม
มันต้อง ถ้า อะไรนะไอ้คำว่า Hunger Game นี่คือเราต้องเล่นยันจนแบบว่า จนเหลือคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
จะผู้ชนะได้คนเดียวเท่านั้น
ใช่ เราต้องฆ่าไอ้เม่นก่อนครับตัว
ใครเนี่ย ฮะฮะไอ้ไม่เอา
เออไม่เป็นไม่เอาไม่เอาโอเค เม่นเราสองคนนะเราเป็นพวกเดียวกันเฮีย
โอเคโอเค
เราไล่คิวไล่คิวเอ้ยไอ้แฝงกันไรแต่พักโดนคิวก่อนเพื่อนเลย
เฮ้ยอย่างนั้นเร็วไป
เออเออ
โอ้
นะก็สำหรับFeed The Beast ซีซั่น2นี้พอแจ้งไว้ก่อนนะ Feed The Beast ซีซั่น2นี้ก็เดี๋ยวจะมีเม่นนะครับไปร่วมเล่นด้วยนะครับนะ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวก็ได้เจอกันนะครับ ยิว
เดี๋ยวผมจะไปป่วนบ้านนะครับผมไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยทำไมเอ้ยผมลืมปิดแชทว่ะเดี๋ยวผมปิดแชทนึงนะแชทมันรกเกินอะ
งุ้งงิ้งเหรอ
โฟกัสสแคทเว้ย ทำให้มันเล็กยังไงวะ
ครับ แมปนี้ทำได้อลังการมากนะผมดู
อลังการเลยใช่ไหม
มันเป็นโลกนะ
เราปรับ มันประมาณนี้แล้วกันให้มันแบบไอ้นี่หน่อยโอเค
Hunger Game นี้เหมือนในหนังใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่แน่ใจฮะ
ใช่ครับผม ต้องลองดูนะผมนะ รอ
<laughs>
เดี๋ยวเขามีเวลาบอกไหมครับเนี่ยว่า กี่ตอนไหนถึงจะเนี่ยฮะ
เวลาเล่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไม่รู้รายละเอียดอะต้องรอเขาแจ้งอีกที
อ๋อโอเคงั้นเรารอไปนะผม
แอดมินตอนนี้เขาตกภาษาหรือเปล่าวะ เขาบอกว่า เล่นอะไรนะเล่น Hunger Game กันเป็นมันน่ะฮะเป็นมันคืออะไร
เป็นมัน เป็นมันเป็นมัน
อื ม อ๋อ ข้างคนยังมีเกาะอยู่ครับ แมปนี้ผมก็คิดว่าไม่น่าจะใหญ่มากนะฮะเป็น Hunger Game ที่แบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ
สายมินิเหรอ
สร้างแบบว่าไม่ใช่ plugin อ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ plugin อ่ะ เขาบอกว่ากำลังจะเริ่มแล้ว มันจะมีของมันจะมีกล่องตรงกลางนะ
มีกล่องเพลงด้วย โอเคโอเค
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
เพลงแล้วมีเพลงแล้วมีเพลงก็โดดแล้ว
เฮ้ยมีเพลงด้วยมีเพลงก็โดน ยิวยิวเขาอยู่เฉยๆกันหมดเลยมีเราเนี่ย
เอ้ยโดดแล้วโดดแล้วเริ่มโดดแล้วเริ่มมีโดดแล้ว
เฮ้ยมันโดดตามเว้ยบนนั้นอ่ะ
เอ้ยมีโดดแล้วมีโดดแล้วเอ้ยโดดโดดหมดเลย
เอ้ย เอ้ยรออยู่รอเอ้ามันโดดมาเลยไหม
มันโดดกันด้วย
อะไรนั่นน่ะ มันให้เราทำอะไรเหรอ เฮ้ยกินอาหารก่อน นี่ผมฟังเพลงจนแบบว่าเคิร์มแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเพลงมันดังไป โอเค เพลงมันมาจากข้างหน้าเรา
ไม่เป็นไร ใช่ครับ
นะจุดนี้นะฮะหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
นับถึงเท่าไหร่วะไม่ใช่นับถึง100นะหนึ่งเนี่ย
สองแล้ว สองแล้วสามสาม
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปแล้ว แอปเปิลแอปเปิลโอ้โหเกาะเกาะ
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เกาะเกาะ กอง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 หมดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอ้ยผมได้ดาบ
ไปแล้วเม่นอยู่ไหนรอด้วยไปไปไปเร็ว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ได้ของไหมได้ของไหม
เฮ้ยไม่ได้ดาบว่ะพี่ไม่ได้ดาบ
เฮ้ยผมได้ดาบเดี๋ยวผมได้ดาบได้ดาบสองอันเลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเม่นหาของเรา เฮ้ยเอาไม่ได้ดาบอ่ะโอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอะพอเม่นเจอเงี้ยพี่รับให้เฮ้ยเม่น
มา เฮ้ย
enchant ได้ป่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ชาร์จเหรอผม
enchant
เฮ้ยผมมีบวก attack เลยนะ
เหรอเอ้ยไปไปไปงั้นไปไม่ต้องละ
โอเคเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวอันเงี้ยเดี๋ยวพี่วิ่งรับให้แล้วเม่นฟันนะเฮีย
โอเคโอเคโอเคโอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เอ้ยเดินเดิน เฮ้ยต้นไม้นี้มีอะไรปะวะ มันแปลกๆไม่มีโอ้ยจะได้ของเอ้ยแม่งฆ่ากันแล้วอะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยตายตายตาย มันอยู่ไหนอะดาบมันอยู่ไหน แถวนี้มีดาบให้หนูใช้ไหม
เอาแล้วนะ เฮ้ยผมมีดาบสองอันนะเอาไหม
เอ้ยเอามาหนึ่งอันหนึ่งอันพี่ให้หมวกแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปัน
ปัน
ดาบไม้โอเคโอเคอุ้ย sharpness ไหวอยู่ไหวอยู่ เฮ้ยเม่นเราต้องถืออาหารรอไว้ให้มันแบบว่าเฮ้ยแม่งไม่มีดาบนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วมันเข้ามาฟันเราอะไรเงี้ยเออ เข้าใจปะ
สักพักควักดาบไม่ทัน
<laughs> เฮ้ยเม่นเจอคนเจอคนเจอคน
โอ้ย เดี๋ยวคนเหรอ
เฮ้ยเม่นมาเร็ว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 ไอ้เม่นมันมาหาพี่แล้ว
แต่อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันยิงธนูด้วยอะ
เฮ้ยอยู่ไหนผมหาพี่ไม่เจออยู่ไหนวะเฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยมันปายามันปายาเม่น
เจอ
อ่ะ
ไอ้โอ้ยอุ้ยทำไมแรงจังอะ
ยิงหนูยิงหนูยิงหนูตายแล้วโว้ย
ตายแล้ว
ไม่ละมัน
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยแม่นข้างบนต้นไม้แม่นหลบกันหลบ
หลบไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
ไอ้บอสไอ้บอสเฮ้ยแม่ลองแม่นเอาคูณไม่คูณคูณอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย บอส เฮ้ยเฮ้ยอาคุณแม่งชอบแก่งมึงแก่งแล้วมึงแก่งแล้ว
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยเลือดเหลือครึ่งเลือดเหลือครึ่งหัวใจ
เย้ ตายแล้วตายแล้วไอ้พอสเหรอเอาเม่นตายเหรอ
เลือด เหลือครึ่งหัวใจเดี๋ยวขอ generate กัน gen เลือดกัน
ไหนเม่นอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนอยู่บนต้นไม้
มานี่ไอ้
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้เราเชียร์แล้วโอ้โหเอาแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับตีเข่าเข้าไปแล้ว
เดี๋ยว ยังไม่ตียังไม่ตี
เอายังเหรอ
ยัง สวัสดีน้องบอสน้องบอสสวัสดี เย้โอ้โห
อ้าวไหน
โอ้โหเอาทำไมบอสมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
ไปบอส มีของเยอะเหรอ
เออแม่งมีชุดทองด้วยอ่ะ
อุ้ยมีไข่ด้วย
โคตรเกรียนอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้อืดว่ะแล้วไข่ไว้ทำอะไรเนี่ย
โอ้ อะไรอ่ะแอดมินเอาของไปเลยอ่ะรู้สึกว่า มันจะไม่ได้รีของก่อนมาหรือเปล่า
อ๋อ ของอ๋อนี่ไงมีของมี
ฆ่าแม่งทิ้งไปแล้ว เม่นเมาชุดเมาชุดเมาชุด
กล่อง
ไป
ว้าวมีชุดแล้ว
โอเค
เจ๋งเจ๋ง
อุ้ยดาบ unbreaking ไม่ค่อย
เจ๋งป่ะ
work ว่ะ เฮ้ยไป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 ลุยลุยต่อลุยต่อเฮ้ยเราโหดบอกแล้ว
ไป เดี๋ยว
โถ่เอ้ย เรียกอะไรนะเรามาเป็นทีมไงเขาเรียกว่าเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะมาเป็นทีมนะผม
อืม
เฮ้ยมีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้า
เฮ้ยใคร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 ไหนไหนไหน
เอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งนั่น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 
ไหนไหนไหน
เหมือนจะไม่มีของนะผม
ไหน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 เฮ้ยเดี๋ยวตามตามตาม
เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ระวัง ระวังระวังระวังคนข้างหลังนะผม
เฮ้ยข้างหลังหลังเม่นเม่นข้างหลัง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
หลังข้างหลังก่อนพี่กัน เย้
ไปไว้ไปไว้ไป
เย้
ตีแล้ว
เอ้ยสวยงามมาก
เอา
เม่นเม่นไปเร็วเร็ว
จริงจังนะ
เออ เร็วเร็วเร็วหาที่เราให้แบบ อยู่ไหน อยู่ไหน
ว่าน่าอยู่กลางแมปนะผมตอนนี้เขานั่ง
เฮ้ยพี่เห็นไอ้หัวกบมันอยู่ข้างบนด้วยว่ะยิงแม่งเลยใครวะ
หัวกบ หัวกบคืออะไรวะ
ยิงแม่งเลย นี่ยิงเรือยิงนี่แม่งเลยรถไฟมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
แบบใครไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่
ตายครับตายครับ
ไหนอ๋อ เหลือ5 คนเหลือ5 คน
5 คนนะครับผม
ไม่เร็ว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  ตามมาตามมาตามมา
ไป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 
<laughs> เราแม่งเกรียนยิ่งหายเลยวะ เฮ้ยมีบ้านนี่พูดถึงว่าเรายังไม่ได้ drop ของเลยนะเว้ยเนี่ยเราแม่งแบบ
ใช่
ได้จากคนหมดเลยอะเออ
เจ๋งไงผมเจ๋ง
โหดโหด มา เฮ้ยแม่งมีแอดมินบินตามบินตามบินตาม
แม่งจุดสนใจเนี่ยผมว่า
<laughs> บินตามทำไม เฮ้ยมีบ้านมีบ้านมีบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยใครอยู่นอกบ้าน
safe zone ไหมเนี่ย
เฮ้ยใครอยู่นอกบ้านอ๋อแอดมินเหรอ
safe zone เปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะมัน enchant ของไม่ได้
เฮ้ยตกใจหน้าแอดมินโอ้โห
เฮ้ยมาทำไมเอ้ยไม่ไอ้แม่นั่นนี่ไปเสื้อไปเสื้อไป
ใช่ โอ้มีเสื้อแล้วมีเสื้อแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ unbreaking อ่ะเอาเสื้อทองไปมัน enchant มันเฮ้ยมีหมู แม่นมันเงียบจังวะมันวังเวงไงไม่รู้วะ
ใช่เฮ้ยผมว่าสงสัยเขาซุ่มแน่เลยเหลือ5-6
เออ
คนแล้วแค่
เฮ้ยมีรูลงมาด้วยอ่ะ
อู้
กล่องโอ้กล่องว่างเปล่า <laughs> กล่องแม่งว่างเปล่าเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผม ดูข้างนอกให้
ไป
ผมเสียวผมกลัวแอดมินแม่ง
เฮ้ยนั่นใคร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 อ๋อแอดมินแอดมิน
ไหนไหนไหนแอดมินเปล่าแอดมินแอดมิน
เออไป
ผมก็ตกใจแอดมินอยู่เรื่อยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยแบบมันก็ไม่ใหญ่มากนะเว้ย
ว่าผมว่าเขาอยู่
เฮ้ยมันมีจุดที่เรายังไม่ได้ไปไหมฮะ
ข้างในเปล่ามีข้างในไหม
ไม่มีอะไรข้างใน จุดที่เรายังไม่ได้ไปนะแต่แถวนี้แหละต้นไม้มันแปลกๆอ่ะ
เดี๋ยวผมสำรวจก่อน
แป๊บนึง
ตรงนี้ผมว่าแถวนี้แหละ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างนี้นะครับนี่ตรงนี้
ไหนเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยดาบทองด้วย เฮ้ยแม่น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  เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ตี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 เย้เอาไม่ตาย
อยู่ไหนแม่นอยู่ไหน
ตรงนี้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 เริ่มเหลือ10เริ่มเหลือ 10เริ่มเหลือ 10
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ แม่นมันอยู่ข้างหลังโอ้ยพี่ตามไม่ทันแม่นข้างหลังแม่นข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเสกแอปเนี่ย ใครเสกอ๋อตายแล้วผม
เออเออไอ้กี่โกงอ่ะทำไมมันจุดทองอ่ะ
อ่ะ โอ้ เอาไงดี warp spawn ดีไหมเนี่ยฮะ
กำทำไมมีชุด ชุด diamond ด้วยอ่ะ
โอ้โกงนะครับโกงงี้
เฮ้ยแม่งชุด diamond เต็มตัวเลยอ่ะ
ใช่ครับโอ้โห เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมตีเลือดเหลือ10นะเมื่อกี้โอ้
เฮ้ยมันมี2คนใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ แต่เขามาเป็นทีมเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยแม่นแย่เลยนะ
<laughs> เกือบแล้วเกือบได้แล้ว
ครั้งนี้ มีอีกรอบปะครับมีอีกรอบปะครับ
เออขออีกรอบอย่างเงี้ย เดะอะเดะ <laughs> อะเดะ
อะไรมาหนึ่งมามีด้วยไงขอแก้มือขอแก้มือ
ด้วยนะครับ เอาใหม่นะผมตอนนี้ต้องโดของเร็วๆนะ
เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องหาจุดโดดีๆนะ ต้องใช้เวลาวางของด้วยนะฮะ
5 นาทีเลยเหรอ
โอเคงั้นตัดตอนไปก่อนแล้วกัน
ตัดแล้วนะพี่ย้อย
แบบนั้นกดนะ